สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางผ่านตรงนี้นะครับเห็นป้ายเขาเขียนนะครับ เห็ดป่าปลาชีนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะเป็นเพิงขายของครับ เดี๋ยวจะลองจอด อ่าไปชมดูนะครับว่า เขาขายอะไรยังไงนะครับ เห็นรถจอดเยอะเลยนะครับ ก็คงจะมี ท่านผู้ชมที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับก็มาจอดซื้อเห็ดกันนะครับ สองข้างทางนะครับไม่ใช่ข้างทางเดียวนะครับไม่ใช่สองข้างทาง ข้างเดียวนะครับ ครับผู้ชมก็ เป็นเพิงขายของข้างทางนะครับข้างทางบริเวณ สะพานข้ามลำชีนะครับตรงนี้เส้นสองสองหกสายสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ข้างทางก็จะมีของป่าขายนะครับเขาเขียนข้างหน้าว่าเห็ดป่าปลาปลาชีนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าเห็ดเนาะ
ใช่ครับ
เห็ดมีเยอะแยะเลยครับนี่มีทั้ง อันนี้เห็ดใหญ่ๆนี้เห็ด
อะไรเห็ดเพาะไคร้ครับ
เห็ดไข่เนาะเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดทาน เห็ด
ละโงกครับ
เนี่ยเห็ด เห็ดละโงกก็มีเห็ดเพาะก็มี
ครับผม
โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับผม
เห็ดส่วนใหญ่ก็จะมาจากป่าสองสองข้างลำชีตรงนี้เนาะ
ป่าบ้านเรา ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษว่า เห็ดมันจะอร่อยกว่าที่อื่นนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ มันสดกว่าใหญ่กว่าสวยกว่า
อ่านี้ ครับครับอันนี้ผมถามนิดหนึ่งว่าขายขายยังไงครับนี่ อย่างเห็ดไข่นี่
อันนี้ จานละห้าสิบบาทครับ
อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้เป็นถุงนี่มันคืออะไร
อันนี้คือเห็ดที่เราเอาต้มครับล้างแล้วก็ต้มแบบสำเร็จครับเราไปทำกับข้าวได้เลย
อ๋อต้มแล้วใช่ไหม อ๋อเราไปไปปรุงเครื่องกินได้เลยโอ้โอเคครับ
ใช่ครับ นี่เป็นเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้ว
ครับ อันนี้เห็ดทานเนาะ
ใช่ครับ
เห็ดทานนี่ผมเคยกินแล้วอร่อยมาก
ใช่ครับ
ครับ
เห็ดทานใหญ่อันนี้เห็ดทาน
อ่าเห็ดทานนะครับ อันนี้ก็เห็ดเห็ดไข่เหมือนกัน
ไข่ครับเห็ดเพาะไข่
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเห็ด
อันนี้เห็ดนางแหล่
เห็ดนางแลอันนี้
ถ้าเขมรว่าเราเรียกเห็ดละเนียม
เขมร อาระเนียมอ่าประเนียมอันนี้อร่อยอะครับ
ใช่สละเนียม ตัวนี้ก็ไม่ได้ คัดมาเท่าไหร่ตัวนี้
เนี่ยเยอะแยะเลยครับ อันนี้เห็ด ละโงกเนาะ เห็ดละโงก
ครับเห็ดละโงก
อันนี้เห็ดเพาะ
เห็ดพอดฝ้ายครับ
เห็ดเพาะฝ้ายอร่อยมาก <laughs> ข้างหลังล้างอยู่
ห้าสิบพอจานใหญ่ๆเลย
โอ้ได้เยอะเลยเนาะ โอ้ขายดีไหมครับทุกวันนี้
ครับขายพอได้ครับช่วงนี้หน้าเห็ด
โอเคครับ เนี่ย ท่านที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็อย่าลืมแวะซื้อนะครับก็ถือเป็นการส่งเสริม อ่าคนในชุมชนเนาะได้มีรายได้ในช่วงเห็ดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำมาก็จะมีปลาอีกเนาะ
ปลาก็มีครับร้าน
อ๋อตอนนี้ปลาก็มีเดี๋ยวผมไปดูปลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ตอนนี้ก็คนซื้อเยอะแยะเลย ฮัลโหลยาย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับขายดีไหมครับ
พอได้จ้า
โอ้เยอะแยะเลยนี่อันนี้ปยูริม
ไปจูนี่มารวย
อันนี้ถุงละร้อย โอ้นี่
มองหน้า
เดี๋ยวสวัสดีครับ
จ้า
ทำไมเหมือนจะรู้จักกันเนาะพวกเรานี่
นอนแล้วมันจะรู้จักกันนะนี่มาจากไหนไปไหน
อ่ะ โมบิเซนอันนี้ตะเปียงนี่มาทางลานี่
มาจากบ้านจ้า
อ๋อหน่อไม้นี่ถุงละห้าสิบ และไตรนี่ปลาชีก็มีครับเดี๋ยวดูก่อนอู้นี่ โอ้ปลาเยอะแยะเลยครับนี่ มีทั้งปลาเนื้ออ่อนปลา ปลาหลด ปลาเรียกว่าปลาอะไรนี่ ปลากดนะครับปลากดแล้วก็ปลาขาวนะครับโอ้เยอะแยะเลย แล้วก็มีกระบอกด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับอ้วนเห็ดเพาะเยอะแยะเลย นี่โอ้ขาวขาวจั่วเลยนี่ อันนี้สดสดเสรเองเหรอ อันนี้สดอันนี้สเบกเนาะ โอ้สดเพลาะนี่ลวกมากโลลา ใบรวย อ๋อมาทางมารวย ถุงละร้อยครับถุงละร้อยกิโลละสามร้อยครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็อย่าลืมแวะซื้อนะครับเยอะแยะเลยนี่ ข้าวหลามก็มีเนาะ <laughs> โอ้เยอะแยะเลยครับโอ้นี่มันก็มีผมลืมดูนะครับนี่มันมันเทียน มันมันนี่มาโกลลานี่ มันนี่มาทองลา
หกสิบบาท
มันก็ถุงละหกสิบโอ้
ของป่า
ไข่มดแดงก็มีครับนี่ไข่มดแดงถุงกี่บาทครับนี่ หาใหญ่ มาต้องมันดม อานี่ถุงละร้อยครับไข่มดแดง เยอะแยะเลย ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะซื้อนะครับ อ่าเป็นการส่งเสริม คนในชุมชนนี่ปลาชีนี่เยอะแยะนี่
ปลาชีเยอะแยะ
อือเธอโอยบานนี่เธอโอยบาน
ตะห่วง
โอ้ใส่มองเนาะ
ใส่มองหน้าบ้านนี่
โอ้เยอะแยะเลย
นี่หน้าบ้านเนี่ยเมื่อเช้านี่
โอ้ ใหม่ๆเลยครับนี่
อืม ถุงละสี่สิบบาท
มีเครื่องเครื่องก็มีนี่
นี่ขมิ้นต้มปลาก็ม
มีขมิ้นมีอะไร
ี
โอ้เยอะแยะเลยครับมาแวะตรงนี้ได้ของกินเยอะแยะอันนี้ปลอบซาซิมครับโอ้ย
อันนู้นปลา
ปลอบซาซิมครับโอ้ย
เรียกอะไรวะ
ภาษาไทยเรียกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกอะไร
ภาษาเขมรเรียกปลอก
จำไม่ได้
โอ้ครับ อย่าลืมมาแวะซื้อนะครับ ของเยอะแยะเลย นี่ทางนี้เยอะนี่ ไข่ ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับครับนี่ผักติ้วก็มีครับผม